<laughs> ใส่ไม่ได้มันเป็นของเด็กเดี๋ยวไปดูพี่เอกตัดใช้ดีเมลเจียตัดทิ้งเลยฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่ใส่ใส่ว้าวเอ้ยพอดีเลยอย่างเงี้ยเดี๋ยว Mail Time Mail Time มาแล้วครับเอาวิกโอ้โหหนักเหลือเกินนั่งก่อนนั่งก่อนเออ ช่วยหน่อยเออ Mail Time มาแล้วครับ คัตเตอร์มีไหม สวัสดีครับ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 วันนี้ Mail Time จริงๆมีแบบ กล่องไม่สุ่มอีกตั้งหลายกล่อง <laughs> กล่องไม่สุ่ม อ่ะวันนี้มี Mail Time กี่กล่อง สามกล่องใหญ่ เอากล่องเล็กก่อนไหม ฮะวิก ดมอะไร Mail Time มาแล้วครับผมแกะครับผมกล่องแรกกล่องแรก สวัสดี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  มาวิกคิดว่าของกินเหรอ Mail Time ครับผมอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไปเห็นใน Lazada ก็อดจิล่า ก็อดจิล่า อ่า เฮ้ยงานดีว่ะ เบิร์ด เออ เฮ้ยไอ้วิกมึงมึงจะฆ่าก็อดจิล่าเหรอ <laughs> เฮ้ยดูดูดูดีว่ะ ไม่อะไร ไอ้วิก ให้ทายกี่บาท
สองร้อยห้าสิบ
โอ้โหมึงดูถูกมากเกินไปแล้วเบิร์ด ห้าร้อย ใส่ไงวะ เนี่ยอย่างเงี้ย ว้าว ก็อดจิล่าเว้ย ห้าร้อย แพงไหมแพงไหม
ก็โอเคอยู่อ่ะ
เฮ้ยบิ๊กชอบ อ่ะ Mail Time กล่องที่หนึ่ง หล่นไปเลย Mail Time กล่องที่สองดีกว่า อะไรเนี่ย เฮ้ย Mail Time เอ้ย อะไรวะ เฮ้ย อ๋ออันนี้กันดั้ม อันนี้คือซื้อมือสองมานะครับผม Mail Time ซากุซากุซากุ เฟี้ยวปะ
ครบหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ต่อมาแล้ว
ต่อมาแล้ว เมลถามนะ ตัวที่สอง อันนี้คงไม่ได้เอามารีวิวอะไรแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็น มือสอง เมลถามนะ ใครซื้อมือสองกันบ้างครับทุกคน เฮียก็ถ้าถ้าแบบว่าไม่ได้คิดว่าจะมารีวิวเห็นราคามันไม่แพงมากซื้อเก็บได้ก็ ก็ซื้อมือสองเอา นะฮะ นี่ เฮ้ยดูดิ
อืม
ไปกันไวๆเพราะจริงๆมีเยอะมากเลยซื้อจังเลยกูเนี่ย เฮ้ย
ตัวนี้เท่ว่ะ
เราเคยมีแล้วเป็นแบบเป็น เอ็ม จี นะ
ต่อมาแล้วเรียบร้อย
ต่อมาแล้วเรียบร้อยอันนี้สามกล่องประมาณพันสองพันสามพันอะไรประมาณเนี้ย
ท้าย
ไหนวะ เมลถามกล่องสุดท้ายวิกไม่ช่วยเลย โอ้กล่องเบลเลอร์เลยว่ะ
นี่มือหนึ่ง
มือหนึ่งมือหนึ่ง มือหนึ่งหรือมืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้อะไร
เออ
เมลถาม มืออะไรไม่รู้ สากุนะครับผม เมลถาม เมลถามอะไรวะเนี่ยน่าจะมืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีฐานมีอะไรด้วย
เลื่อยเปื่อยเลื่อยเปื่อยเฮ้ยกว่ากล่องสุดท้าย กล่องใหญ่ อันนี้ชอบอันนี้ชอบเลย หัวชาถูกต้อง โอ้ โอ้
อันนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งแต่เก่าเก็บนะ
ไม่รู้เหมือนกัน แมวถามอะ เฮ้ยโห เบิร์ดเว้ย
ไปได้ละเหลือตั้ง
<laughs> ไม่รู้
นี่
ของใหม่ด้วยนี่หว่า
เขาบอกว่าของมือหนึ่งแต่เก่าเก็บว่า
เป็นไปได้ อุ้ย เฮ้ยเฟี้ยวไปเลยว่ะเฮ้ยเฟี้ยวไปเลยว่ะ ปั๊บ
ถอดดิลองถอดดิ
ถอดได้เปล่าใช้ได้เปล่า
เอาไม่ต้องถอดตั้งโชว์ไป มีแท่นไหมเรียบร้อย
เออ มันยึดน็อตมา
อืมก็ไม่ต้องถอดมันให้ตั้งโชว์ไง
วิ่งใส่ดิ อยากลองอ่ะ
อย่าเดี๋ยวพังเดี๋ยวพังเดี๋ยวพัง
เออว่ะ เบลถามกล่องสุดท้ายเอาวิกใส่ <laughs> ไปแล้วครับผมไม่มีอะไรมาก bye bye สวัสดีครับเมลถาม เอ้ยอยากลองอ่ะ
Tomorrow.
มาอีกวันหนึ่ง คาใจว่ะไม่ยอมแพ้คือเมื่อวานเนี้ยแกออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมาดูใกล้ๆ ปุ๊บ ถอดน็อตออกมาแล้วนะคือแบบมีความพยายามถอด เนี่ยอย่างเงี้ย ปุ๊บถอดมาปุ๊บไงรู้ไหมนี่ <laughs> ใส่ไม่ได้มันเป็นของเด็ก แต่เฮียไม่ยอมเว้ยเนี่ยเมื่อกี้ตัด ตัดเลยอ่ะคือแบบยอมเสียเนี่ยอันนี้สองสามพันนะ คือแบบพอตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บคิดว่าจะจะหลุดออกเว้ยไม่หลุดมันอยู่ตรงนี้อีก มีอยู่เนี้ยตันๆเลย แต่คือว่าถ้าเกิดเอาไว้ขาวๆไว้อะเฮียว่าน่าจะใส่ได้นะนะได้ไหมเอก เออ
แล้วแว่นอ่ะ
แว่นไม่ต้องใส่แล้วคือแบบนี้เดี๋ยวใส่แว่นเลยแบนนะ <laughs> เออ
นี่ถามคำหนึ่งตัดไปนี่ไม่รู้จะหาได้อีกหรือเปล่านะ
เออ
แล้ว
ยอมเสียเลย
ไม่ได้ได้อ่ะ
เสียดายไงแต่ซื้อมาวางไม่ได้ไงแต่คือว่าถ้าเกิดเราจะวางเราก็ติดกลับไปเหมือนเดิมได้ใช่ป่ะ
Okay.
นี่เดี๋ยวจะตัดนี่เลยเนี่ยเจียออกเลยแอดงี้เลย นะตัดเลย ยอมเสียแล้วเดี๋ยวมาใส่ดูงี้ใส่ได้ไหมอยากใส่อะ
งานไม่หานะ
หาแต่เรื่อง
หาแต่เรื่อง
นะเนี่ยตัดไปแล้วอันนี้เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงก็คงนะไอ้นี่ได้เดี๋ยวถอดอันนี้ออกก่อน
ดึงขึ้นเนี่ย
อ่าเดี๋ยวไปดูพี่เอกตัดใช้ดีเมลเจียตัดทิ้งเลยฮะ ไปดูกันดีกว่าปะ เอาจริงเอาจริงเอาจริง <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นยังไงใส่ได้ไหม เสร็จแล้ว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 นี่ตัด พัวเฮ้ยนี่ เหลือแต่อย่างนี้เลย โอ้ย
อ๋อ มีการอะแดปเตอร์มาอะแดปใหม่นะ ดูข้างใน
เป็นไง
โฟม
เสร็จยัง เสร็จยังเสร็จแล้วครับ
นี่ไง เห็นแล้วพี่
อ๋อนี่ตัดนี่ตัดตรงนี้ออกนี่พัวนี่เสียใส่ไม้ก่อนตัดตรงนี้ออกใช่ไหม เออว่ะ แล้วก็ยังไงต่อ เฮ้ยโอ้โห มีโฟมด้านในด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใส่ใส่ใส่ ว้าวเอ้ยพอดีเลยงี้เดี๋ยว
ไม่ตรงไม่ตรง
ไอ้ตรง
เออ ใส่ให้ตรงๆหน่อย
ใส่ตรงๆปึ๊บนะไอ้ตรงนี้ไม่ต้องใส่แล้วเปลี่ยนแว่นเอาแว่นมาใหม่ดินี่ ชาสองพันยี่สิบเอ็ดว้าวกวนตีนว่ะ ไหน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 ขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เฮ้อเฟี้ยวไปเลยทีเดียว เออกูก็ซื้อของมาตัดเล่นนะ เนี่ยใส่เงี้ยเดินสะพานเหล็กมีใครเดินกับเฮียบ้างวะ
ไม่เดินด้วย ถ่ายเองคนเดียวเลย ไม่เอา ไม่ไปด้วยคน ยิ่งปล่อยผมงี้นะ ไม่เหมือนชานะ
เหมือนกาแฟเย็น เออไว้เท่ดิอันนี้ก็เก็บไว้อันนี้ได้ใช้อยู่แล้วนะเอาไว้ ทำแบบเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้มันแบบรอบๆให้มันแน่นๆหน่อยแล้วเดี๋ยวพอเวลาแบบมีรีวิวตัวแบบซากุอะไรเงี้ยซาซาบิอะไรเงี้ยเดี๋ยวใส่หมวกนี้รีวิวเลย
อ๋อเขาทีมเดียวกันเหรอซาซาตาบี้ซากุทีมเดียวกับชา
เออ เออก็มันคนเดียวกัน
อ๋อ
Okay.
เออไปละอันนี้ถูกใจละ ใส่ได้ละหรือไอ้นี้ออก ปะโทมันเป็นของเด็กเราก็เอามาใส่เดี๋ยวแม่งไปญี่ปุ่นเดี๋ยวกูใส่หมวกเอานี้เอาหมวกนี้ไปด้วยนะเออ ไปละไปละบ๊ายบาย ทำงานต่อ ถูกใจ